คนตอนนี้
11
คน
เร็ว
ยังไง
อ้าว
ต้องบอกสัตว์ครั้งบอกเครื่องน้ำใคร
จระเข้
เอาไป อาหารอะไรที่ใช้กะทิเป็นส่วนประกอบ
แกงวุ้นมะพร้าวแกงเขียวหวาน
อาหาร
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืน
สวัสดีครับ
พบกับรายการ North Star
Ha..Lert House
วันนี้เรามาในธีมของ
สงกรานต์นะครับผม
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างไหนพูดของตัวเองหน่อยสักนิดนึง
ก็
ความสวยงาม
ความสวยงามครับความหลากสี
อย่างที่เรารู้กันว่าวันนี้มันวันสงกรานต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เราจะขอคำคมจากทุกคนคนละหนึ่งประโยค
ได้ครับ
ใครเริ่มก่อนเริ่มได้เลยค่ะ
สงกรานต์นี้ร้อนนะครับ วิ่งกันหาแอร์แต่น่ารักแบบแก หาได้ที่ไหนอะ
ไม่ถนัดสาดน้ำปะแป้งก็ได้นะคะ
ถึงเราจะไม่เข้าตาเธอ แต่แป้งเธอเข้าตาเรา
โอ้ย
ปะแป้งพี่ไม่ว่า แต่ของมีค่ากรุณาอย่าเอาไป ขอบคุณค่ะ
สงกรานต์นี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะไปอยู่ในใจเราได้นะ
ปีใหม่ไทยนี้มีคนดีไปสวัสดีคุณแม่หรือยังคะ
ออกแนวหาแฟนก็ว่างั้นเลย
แสงมันแยงตา หรือ เธอที่แยงใจ
เธอจะแย่งซีนเพื่อนไม่ได้เธอจะเอาทุก EP เลยเหรอ
ถ้าเธอยังไม่มีขันอ่ะ ขอขันหมากได้ปะ
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เราต้องประกาศผู้ชนะจากการใช้คำคมเมื่อกี้ไปก่อน เพื่อผู้ชนะคนนั้นจะได้เป็นหัวหน้าทีมเพื่อเลือกลูกทีมที่ตัวเองพอใจเราตัดสินมาแล้วทีมงานตัดสินมาแล้ว คนแรกเราจะเลือกจากพี่มิวค่ะ เพราะว่าการเล่นมุกข้างหลังตำรวจลงอยู่รออยู่ ส่วนหัวหน้าทีมที่สองเราจะให้ในความไหวพริบอันรวดเร็วของเขา
ครับ
เพื่อให้เขามีโอกาสได้เป็นชัยชนะกับเขาบ้าง แล้วเขาจะได้รู้ตัวดีเลยคนนั้นก็คือจินนี่ค่ะ
เป่ายิ งฉุบ ชนะแล้ว
เลือกใครคนแรก
ดีใจเวอร์
แน่นอนมันจะต้องเป็น
คุณเลือกเหรอ
เลือกแล้ว
ต้องหาคนยิงแม่นใช่ไหม เลือกเน่แล้วกันเรามั่นใจในฝีมือเธอ
ไม่ใช่ฝีมือหรือเปล่า
เขาควรจะตำรวจร่วมแหละใดๆแล้ว
ลัคกี้ซะด้วย
ยิงฉุบ
บอมแล้วกัน
มีคนเลือกแล้ว
ยังไม่ใช่เลยนอกจากเราแบ่งทีมแล้วเราต้องมีชื่อทีมด้วยเริ่มจากทีมหนึ่งพี่มิวค่ะ
เจมส์บอม
ทีม สาวสาวสาว
โอเค
สุดยอด
ใจถึงขั้นพูดไม่ออก
สุดยอด
เรียกได้ว่า create กันทุกคนเพราะฉะนั้นเราไปเล่นเกมกันเลย
Mission ปิ๊ดปิ้วกติกาเกม star ทั้งสองทีมจะต้องช่วยกันยิงเป้าให้ขาด โดยแต่ละทีมจะส่งคนออกมายิงโดยผลัดกันยิงไปเรื่อยๆ จนกว่ากระดาษจะขาด ทีมไหนกระดาษขาดก่อนชนะไปเลย ปิ้วปิ้ว
โอเคไปฟังกติกามาแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะส่งใครมาเป็นตัวแทนทีมเราในการทำ mission นี้
เจไปกันเลย
ไป โอเคพี่เน่
ได้
โอเคงั้นเชิญมาหยิบอุปกรณ์ไปได้เลยค่ะ
ปืนประจำกลุ่ม
พร้อมเริ่ม
เอาเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เลเน่
มันเปียกอยู่แล้ว
พอเธอยิงไว้
เราอ่อนให้ไง
no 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 ประเด็นการแพ้เราอาจจะไม่ใช่แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไป เพราะฉะนั้นทีมชนะเขาอาจจะมีสิทธิ์เลือกแต่สิ่งที่เขาเลือกเราไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ได้
อันนี้ดีกว่าทีมชนะเราจะเป็นคนเลือกหรือเราจะให้เขาเลือก
หรือเปล่า
เลือกอันไหน
อันล่าง
งั้นแปลว่าทีมนี้ก็ได้อันบนนะคะตามนั้น
มา
หลับตาหลับตาหลับตาอะไรล่ะ
ดูไม่ออกเลย
ใหญ่มากใหญ่มาก แต่ไม่รู้เต็มเลย
และอะไรอีก
ได้ฟองน้ำ
และอันนั้นคืออะไร
อันนั้นที่แบบว่า
อุ้ยดีมีตั้งหลายรู
เราจะได้ดีกว่าเขาไหม
จัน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 
โอ้โห โอ้ย
มาเลยค่ะทีละชิ้น
มีรูเหมือนกันเลย
เพิ่มเติมคือ
มันไม่มีรูไม่ได้
ไม่เป็นไรแต่เรา
ขอบคุณนะคะ
รูเราน้อยกว่าเขา
แต่ทีหลังไม่ต้อง
ข้างหลังคือทำอะไรก่อนอันนั้นคือสร้างอะไรก่อน
เทปไปใช้
ไม่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วยังไงแล้วเอาเหล้าขันพลาสติกมา
Don't waste the paper
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เขาคิดมันจะเป็นอย่างที่เขาหวังไหม
Mission Hello Water กติกาเกมตาทั้งสองทีมจะต้องช่วยกันเติมน้ำในโหลให้ถึงขีดที่กำหนด โดยจะต้องตอบคำถามที่ทีมงานที่เตรียมไว้ให้ ทีมที่ตอบถูกจะมีโอกาสเติมน้ำในโหลก่อน ทีมไหนเติมน้ำถึงขีดที่กำหนดก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนทีมที่แพ้ เตรียมตัวรับบทลงโทษไปเลยจ้า
เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 ลูกบอล
บอล ลูกบอล
ไปแล้วก็ไปตักน้ำสิคะ เราต้องลงให้ได้ก่อนนะ คนต่อไปจ้าคนต่อไปคนต่อไปจ้าคนต่อไปจ้า
มือถือ
มือถือ
สิ่งใดที่ต้องใช้กับมือถือ
ไลน์ message
ไป
message
พี่เบน
รู้ได้ยังไง
ต้องบอกสัตว์ฉันบอกข้างน้ำใคร
จระเข้
เอาไป
โอ้โห
อาหารอะไรที่ใช้กะทิเป็นส่วนประกอบ
มะพร้าววุ้นมะพร้าวแกงเขียวหวาน
อาหาร แกงมัสมั่นมัสมั่น ต้องบอกประเพณีไทยที่ใช้น้ำ
ฮะลอยกระทง
จักรยานจักรยานลอยเอานี่เอา จงบอกเลขเอาจงบอกเลขที่หารด้วย2แล้วลงตัว
4
เอาไป เอาสุดท้ายจงบอกภาพยนตร์ที่มีพลังพิเศษ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไปแล้ว รอแล้วก็เล็งโอ้ยหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกมากครับ
รู้ไหมว่าเกมนี้เขาบอกว่าคนชนะคืออะไร
คนที่ไม่เต็มจาน
คนที่แบบไม่เต็มค่ะ
ไม่ใช่
เพราะว่าเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วไง
โอ้โห
คำคมมาเลย
หลักฐานมันชัดอยู่แล้วคือตอนนี้มันรู้อยู่แล้วว่าใครแพ้ใครชนะหนูทีมที่ชนะคือทีม
เจมส์บอนด์
เพราะฉะนั้น
แต่ในใจก็คือ
มาถึงบทลงโทษแล้วสินะ
ในใจคือ
เตรียมรับหรือยังพร้อมหรือยัง
ต้องถามคนแพ้ค่ะ เผอิญว่าไม่ได้แพ้
ให้ทีมที่แพ้คนที่แพ้บ่อยๆอย่างเจนนี่ดีกว่าขอโอกาสว่าคิดว่า EP หน้าเราจะมีโอกาสไหมคะ EP 4
มีค่ะมีอยู่แล้ว ทุกวันใหม่มีโอกาสเสมอเราลืมตาตื่นขึ้นมามันคือโอกาสใหม่
รอดูใน EP ถัดไป ก่อนที่เราจะบทลงโทษให้ทุกคน
อย่าเช็ดนะ
แต่ละคนเป็นยังไงวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกมาก
สนุกมากค่ะ
ทีมที่ชนะรู้สึกยังไง
รู้สึกอิ่มเอมใจแต่ว่า
ใช่
รู้สึกชนะก็จะเฉยๆชนะอยู่แล้วปกติ
เก่งมากบอม
แล้วพีหน้าเราจะชนะไหมบอม
ชนะแน่นอน
ทีมสุดท้ายบอลขอให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้เราหน่อยสิ
ครั้งหน้าชนะแน่
วอนขอแฟนๆเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะคะ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจแน่นอน
อ่ะพี่เฟรมว่าไงคะ
ก็ชนะบ่อยแล้วเนาะแพ้บ้าง
ครับจริงๆนะจริงๆนะเดี๋ยวก่อนเอาขันบนหัวมาตักอะเพิ่มอะน่าจะชนะ
ไม่ตอนแรกเราก็จะทำนี่นะทำไมเราลืม มัวแต่ตอบคำถาม มัวแต่คิดว่าอะไรใช้กะทิทำนะ
อ่ะบทลงโทษมาแล้วเนอะเดี๋ยวบอกว่าให้คนที่แพ้ค่ะทีมที่แพ้ ทำหน้าอ้อนแบบสุดๆจนกว่าคนที่ชนะจะพอใจแต่ออกมายืนทำข้างหน้าเดี๋ยวให้คนชนะคอยดูซิว่าพอใจหรือยังมายืนเลยค่ะสามคนทำหน้าอ้อน
แล้วเราดูทางไหนอะ
อยากให้ใส่ฟิลเตอร์เจน่าให้ด้วยค่ะน้ำจะร้องไห้อยู่แล้ว ปล่อยหนูไว้เถอะ
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
ยอมค่ะ
ยอมแล้วยอม
ยอมครับยอม
ยอมอะไร
ยอมแล้วก็ยอมแล้ว
พอแล้วไม่ต้องอ้อนแล้วเลิกพอกลับบ้าน
ทีนี้อ่ะทีนี้ล่ะ
มาดู EP นี้หน่อยนะ
กินน้ำก่อน
พี่เฟรมบ้างพี่เฟรมบ้าง
มาดูพวกเราด้วยนะคะ
ดูเลยนะ
โอเคยัง
ให้ค่ะให้ค่ะ
ให้ครับ
โอเค
ใจดีให้ทุกคนเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ใครเป็นตัวแทนอวยพรแฟนๆหน่อยสำหรับเทศกาลสงกรานต์
ค่ะก็ happy สงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆสำหรับวันปีใหม่ไทย ก็คือถ้าใครที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้าน ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
สำหรับ for international fans นะคะ Happy สงกรานต์ Day นะคะ Happy Thai New Year. I wish you guys a blissful new year filled with happiness, joy, and fancy schmancy with all the water guns fight. But make sure to stay safe and be cautious and take care. Happy สงกรานต์ Day ค่ะ
เป็นสงกรานต์ Day ครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมของเราต้องดูให้ครบทุกวินาที เพราะว่าทุกวินาทีมีอะไรที่ซ่อนอยู่
มี Easter egg มี
ไม่ใช่ มีความตั้งใจ มี detail ถ้าเกิดดูจบแล้วก็ดูใหม่ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะ ว่าพวกเราจะทำอะไรกันต่อ แล้วก็จะเป็นต่อไปเป็นเทศกาลอะไรนะ ไม่ส่งโอเคค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตาม EP ถัดไปด้วยนะคะ ว่าพวกเราจะไปทำอะไรกัน เราวันนี้เราขอไปแล้วไปอาบน้ำก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
วันตรุษ
ตอนนี้หิวข้าวมาก
ไปทะเล กินสิใครห้าม
ทำงานส่งหัวหน้าไม่ทัน
ตอนแรกกะจะทำแบบนี้เหมือนกัน
แล้วแต่เลย
ไปช้อปปิ้งกัน
เงินเยอะมากแม่
เพื่อนมาสาย
สู้ๆนะเราทำได้
อยากบอกอะไรกับเจ้านาย
ทำกับข้าว เออ เก่งมาก เก่งมาก
วันหยุดนี้ไปเที่ยวไหน
ไปที่ไหนก็ได้ที่มีเธอ
แล้วก็มาพบกับความสนุก ความน่ารัก ความสดใสของพวกเรา
ได้ในรายการ North Star Ha..Lert House
รับรองว่าได้เห็นทุกมุมของพวกเราแน่นอน
และติดตามเราได้ในช่องทางการติดตาม YouTube NorthStarEntertainment ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความสนุกสนานของพวกเรานั่นเองค่ะ
ไว้มาสนุกด้วยกันนะครับ
เอ่อ
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ปิ้วปิ้ว
ลิขสิทธิ์เข้าบ้านนี้แล้ว
สามปิ้ว
ปิ้วปิ้วไม่รู้คิดอยู่ อ๋อ เจมส์บอม
เจมส์บอม วอเตอร์บอม
วอเตอร์บอมบอมวอเตอร์บอมไม่ได้ลิขสิทธิ์อีก